แล้วไปพบกับสาวสวยเปาวลีค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยได้ไหมคะ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ คนสวยคนหล่ออะส่งเสียงอีกทีแล้ว หากว่าคุณรักปักดวงใจบอกแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอ ใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวต้องกล่าวไว้ ลูกของร้อนมาหาจะให้หวานค่อยค่อยคบรักนานนานขึ้นมาได้หากว่าชอบใจไม่ต้องเดาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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  ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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  ขอมือหนุ่มๆหน่อยได้ไหมคะ ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีอะหนุ่มๆยกมือให้หน่อยได้ไหมคะ คุณพี่สองท่านสุดยอดมากๆหล่อจังเลย อือหือหล่อจัง อ่าฮะ หล่อจริง ผู้ใครนั่นนิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสตา ห่างกันตั้งสี่วา อาหาใจหายวา โอ้โหนู้นเท่จริง อื้อหือบึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาด ดูท่าทางสุภาพโสดไหมจ๊ะ โสดใช่ไม่อยากทราบ งาบสดีไหมเรา ควงแขนและกล้ามเล่นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดอะแค่เล่นเบาเบาหน้ากระซิกเปียกกายกระแซะแล้ววางมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาเบาว่าตอนนี้เหงาใจจังเลยเออช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ่าฮะ ดังกว่านี้แม่อือหือ อ่าฮะ หล่อจริง อันนี้ยังไม่พ้นงานวันเด็กใช่ไหมคะ น่ารักที่สุดเลย ฉันเปล่านะ เข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ สุดยอดค่ะ แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง แค่ฉันนั่งจ้าจ้า และเอียงหน้าให้นิด แล้วยองไปนั่งชิดๆและก็สะกิดเท่านั้นเอง แค่ฉันบอกยังว่า คนข้างๆไม่มี ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็รีมาเองสนงเสน่ห์นี่ฉันไม่ได้ทำนะแล้วไม่ได้ชวนเขานะ เขามาเองฉันเปล่านะ ฉันเปล่าชวนนะ น่ารักที่สุด โอ้โหคุณแม่ คุณแม่จะลุกขึ้นเต้นแล้วใช่ไหมคะ เอาพี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รู้ จะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย หากเมื่อไรไปดูนับผ้าชมตรูให้หนู พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยอนุจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมแล้วให้ไอ้หนุ่มงงง พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันนะขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรืองโอรานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคงรวยถ้าพี่ไปดู ให้หนู ถ้าพี่ไปดูให้หนู ถ้าพี่ไปดูเอ้าให้หนู ถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปดู ขอเซอร์กิติมศักดิ์ของเปาวลีหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ถ้าเต้นจบแล้วรีบกินนมนอนเลยนะคะ <laughs> ก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีนะคะแฟนๆนะคะที่มาเที่ยวงานนะคะเป็นงาน สมโภชพระอารามหนึ่งร้อยเก้าสิบหกปีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วไหนใครมาทุกวันขอดูมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ ยอดมากๆอย่าบอกนะไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย นั่งรอกันทุกวันเพราะว่ามีศิลปินทุกวันเลยนอนนี่เลยนะคะจ๋า อะไรนะใครเนี่ยที่พูดเนี่ย นี่เหรอ ไหนมารอเปาวลีกี่โมงจ้ะแม่จ๋า หกโมงเช้าเลยเหรอแม่ โอ้โหคนที่นี่ขยันแฮะ เออ ไม่ขยันได้ยังไงอยู่อยู่ที่ไหนแม่เนี่ยอยู่สุพรรณด้วย อย่าบอกนะว่าแม่เดินมาจากสุพรรณนะ เดินมาตั้งแต่นู่นเมษาปีที่แล้ว เพิ่งมาถึง <laughs> นะคะวันนี้งานสมโภชวันที่ สิบสี่ นะคะ แล้วก็เปาวลีเนี่ยมีโอกาสได้มาหลายครั้งหลายหนแล้วด้วยนะแฟนๆก็ยังเหนียวแน่นเลย วันนี้หลวงพ่อบอกว่าใจดีนะคะ วันสุดท้ายเล่นยันหกโมงเช้าเลยดีไหมคะ ฮะ มีใครอยู่บ้างก็มีแม่เนี่ยอยู่คนหนึ่งแล้วหนูว่า <laughs> นะคะเดี๋ยววันนี้ใครอยากฟังเพลงอะไรคุณแม่ด้วยนะคะ อยาก อะไรนะ พ่อเนื้อทอด
เนื้อทองฮะเนื้อทองฮะหิวซะแล้วเนื้อทอด
อ๋อพ่อเนื้อทองเหรอโอ้ตาลายหิวไง หอมเนี่ยหอมมากๆเลย ก่อนที่จะไปพ่อเนื้อทอด
ทองฮะทองทองฮะทอง
เรามาฟังเพลงโยกๆกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะ โอเคไหมแม่ โยกของแม่นี่ระดับไหนเนี่ย อยากเห็นแม่โยกจังเลย ดนตรีให้แม่นิดหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ยอะฮะฮะฮะ อีกหน่อยแม่ไม่ต้องใช้ที่ถือแล้ว
ใช้อะไรฮะ
ฮะ
ใช้อะไรแทนเนี้ย
แม่โยกได้ขนาดนี้แม่ถือไอ้นี่เลย
โอ้โหถือแล้วเต้นโชว์เลย
เขาเรียกว่าอะไรไม้ดาม น่ารักมากๆนะฮะอ่ะมาโยกๆกันบ้างดีกว่าเนาะสนุกสนานจ้ะ